สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องเกษตรกร ผู้รักการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของพืชที่ท่านปลูกอยู่ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน พร้อมทั้งหญิงเกษตรเนี่ยวันนี้มาพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อจะมาติดตามการใช้คู่หูมหัศจรรย์ Worldplant เวิล์แพลนท์กาโจซานกับเกษตรกร ผู้ที่เขาใช้มาเป็นระยะเวลา 4 ปีแล้ว ที่สำคัญเธอใช้แก้ปัญหาในการหลังการเก็บเกี่ยว ใบของเธอนั้นเป็นอย่างไรมีปัญหาอย่างไร แล้วใช้บำรุงต้นอย่างไร เพื่อให้ได้ผลผลิตเต็มต้นอย่างนี้ วันนี้มาเจอกับเธอครับ สวัสดีครับพี่ยาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ยาครับ พี่ยามีชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างไรครับผม
ชื่อณัฐยาชมชื่นค่ะ อยู่หมู่7พวงค่ะ อำเภอเขาคิชกูฏ
เราปลูกอะไรครับที่นี่เป็นหลัก
ก็ทุเรียนหมอนทองค่ะ
ทุเรียนหมอนทองนะครับ มีสักกี่ต้นครับที่นี่ฮะ
ประมาณ200ฝ่าๆ300ค่ะ
200เกือบ300 นะครับ
เกือบ 300
ค่ะ
มันมีพันธุ์อื่นไหมครับ
มีพวงมณีบ้างไม่เยอะค่ะ
ไม่
พันธุ์หมอนทองที่เราปลูกเนี่ยครับที่ผมดูเนี่ยต้นใหญ่มากเลย อายุเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะ20ปีขึ้นค่ะ
อ
20
แล้วก็
ืม
ปีขึ้น
มี10กว่าปีบ้าง
10กว่าปีบ้างใช้คู่หู Worldplant เวิล์แพลนท์กระโดซานเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
4ปีค่ะ
4 ปี
อืม
ปีแรกที่เริ่มใช้น่ะ เรามีปัญหาอะไรครับ
หลังเก็บเกี่ยวลูกแล้วคือใบเขาโทรมต้นโทรมมาก แล้วก็ใบเป็นก้านไม้ฝาดอะค่ะ คือยอดจะเป็นไม่มีใบเหลือเลย
อืม
แล้วก็จะร่วงใบเหลืองๆอะไรเงี้ยค่ะโทรม
อืม
แล้วตอนนั้นใครมาแนะนำครับ
ก็น้องเจี๊ยบนุชนาถอะค่ะ เขาบอกให้ลองใช้ดูค่ะ
พอเราใช้ไปเราเริ่มใช้ยังไงครับตอนนั้น
ใช้ฉีดลงดินก่อนเลยครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
หลัง
ก็ 2
ฉีดลงดิน
จากเก็บเกี่ยว
ตุก ค่ะ2ใช้เพิ่มอีก1เท่าอะค่ะ
ก็คือ2 ชุดนั่นเอง
หมายถึง 2 ชุด
2 ชุดค่ะ
2 ชุดแล้วก็
ก็คืออันนี้ก็คือพ่นลงดิน2ชุดนี่คือพ่นลงดิน
ใช่
พ่นลงดินอย่างเดียวเลย
อันนี้ก็
พ่นลงดินก่อนแล้วก็พออีกสัก
ค่ะ
3-4 วันก็ฉีดใบฉีดต้นนะคะ
อ่า
ใช้2ชุดเหมือนกัน
อืมอืม
ใช้ชุดเดียวอย่างนี้
ใช้ชุดเดียวค่ะ
ชุดเดียว อ๋อ2ชุดสำหรับฉีดพื้นดินนะครับ
ค่ะ เชื่อไหมคะในตอนแรกอะรู้สึกยังไงไหมคะกับประสิทธิภาพของเขาหรืออะไรเงี้ย
ก็กะว่า 50-50 ลองดูเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นชีวภาพด้วย
ค่ะ
เราก็ไม่อยากจะใช้เคมีมากอะไรเงี้ยค่ะ จะลอง
ค่ะ
เพราะส่วนตัวก็ชอบชีวภาพอยู่แล้วก็เลยอยากลองดู
อืมแล้วฉีดไปนานแค่ไหนถึงได้เห็นผล
ก็ประมาณพอฉีดไปประมาณสักเดือนนึงเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มรัดใบมา
อืมอ๋อเริ่มแตกใบอ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เริ่มรัดใบ เริ่มแตกใบอ่อนค่ะ
ก่อนหน้านั้นจริงๆอ่ะเราเนี่ยใช้อะไรบ้าง
ก็ใช้เคมีทั่วไปอะค่ะ
อืม
เขาร้านยาบอกว่าตัวไหนดีเราก็ใช้ไป5 6ตัว 7 ตัวบวกเข้าไปฉีดเข้าไปปุ๋ยทางดินก็เคมีค่ะพอเก็บเกี่ยวลูกแล้วมันก็โทรมใบก็ไม่แทบจะไม่เหลือเลยแล้วก็คือสภาพต้นมันโทรมมากอะค่ะแล้วก็ต้องลงทุนเยอะอีก
อืมอืม อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบูมืปุ๋ยบูมอะไรเพิ่มไป
อ ม
แล้วตอนนั้นโรคอะไรที่มาแรงที่สุดตอนสมัยที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ย
ต้นก็เน่าเยอะเป็นโรค
ต้นเน่า
เป็นอืมอืม
ต้นเน่าค่ะ
ต้นเน่า
แล้วก็เพลี้ยพวกว่า แมลงหรือว่าเพลี้ยเขาเรียกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรนะที่ว่าเพราะว่าที่ว่ามานะแล้วใบ
เพจักจั่นอ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะหลุดร่วงเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างรามีไหมคะมีมี
มีค่ะมีค่ะเป็นเรื่อยๆเลยก็ยิ่งใช้ก็ยิ่งหาแบบว่า
อืม อืม
มันหาจุดที่ว่าจะอะไรมาหยุดโรคไม่ได้ก็คือว่าเป็นก็รักษาไปอะไรเงี้ย
มันกลายเป็นโรคที่คู่กับทุเรียนไงคะอาจารย์
ใช่ค่ะเพลี้ยนี่ระบาดนะแล้วก็ต้องเอาตัวนี้มาแล้วก็ต้องบวกตัวนู้นนะตัวนี้นะอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ อ๋อ อืมอืม
จนวันหนึ่งมาเจอ
อืม
ท่านข่าวเจี๊ยบก็มาบอกตอนที่เขานำเสนอนั่นนะครับเราก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตามที่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วตัดสินใจยังไง
ก็ชอบตรงที่ว่าคือแค่คู่นี้เราก็ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นหลายตัว5ตัว7ตัวอะไรต้องมาบวกเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม
คือเราจะใช้แค่
อืม
สมมติว่าเป็นหนอนเลยช่วงนี้หนอนแล้วก็บวกฆ่าแมลงไปมีเพลี้ยมีลายแดงอะไรแล้วก็บวกไปคือไม่ต้องไปใช้ฮอร์โมนตัวอื่นๆมากมาย
ค่ะ อา ค่ะ งั้น งั้นแสดงว่าปกติก็ใช้เป็นหลายตัวประมาณกี่ตัวได้คะประมาณที่จัดชุดมา
ใช่หลายตัว ประมาณ 6ตัว7ตัวอะไรเงี้ยค่ะเยอะ
อ๋อ อืม
เมื่อก่อนนี้ก็พ่นเองด้วยอะไรด้วยมันก็เลย
อืม
มีผลกับร่างกายเราเหมือนกัน
ปีแรกที่เริ่มใช้พอเราพ่นแล้วเราเห็นอะไรชัดเจนที่สุด
ต้นคือใบเขาก็สมบูรณ์ขึ้นค่ะคือไม่ต้องใช้ยาหลายตัว
อืม
ก็ลดต้นทุนเกี่ยวกับปุ๋ยแล้วก็ใช้น้อยลงเราก็ลดลงมาครึ่งนึงเลยอะค่ะ
อา ใบดีขึ้น
ใบดีขึ้น
แล้วผลผลิตนะคะลูกเป็นไงบ้างลักษณะของลูกผิวหนามเป็นยังไงบ้างคะ
ลูก ดีค่ะดีน้ำหนักดีแล้วก็รูปทรงก็ใช้ได้ค่ะดกทุกปีค่ะที่ว่าใช้มาก็สามารถไว้ได้เป็น
อืม อืม ไว้ได้
กลุ่มๆพวงๆเลย
อ๋อเป็น
อ๋อเหรอ
ทุเรียนพวงใช่ค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวจะอาจารย์ที่เมื่อกี้ที่เดินดูอะเป็นทุเรียนพวงเยอะเลยนะคะแต่นี้เป็นทุเรียนพวงละเนี่ยลูกที่มันติดกันนะคะบางทีมันอาจจะเกิดหนอนไชหนอนเจาะอะไรเงี้ยมีไหมคะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีนะคะปีนี้ที่ปีนไปดูก็น้อยมากค่ะไม่ค่อยมี
อืม
ปีที่แล้ว200กับ300ต้นเนี่ยนะครับปี63เราได้ผลผลิตกี่ตัน
อืม
ก็ประมาณ30ตัน
ปี62ได้กี่ตัน
ก็20ประมาณ20
อืม
20 61แล้วครับ
เกือบ20ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ใช้
อา
10 กว่า10 กว่าถึง20ประมาณนี้
3 ปีที่ผ่านมานะเรารู้สึกว่า ต้นมันแข็งแรงขึ้นไหมครับผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมอย่างไร
แข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
อืม
คือสภาพเขาสมบูรณ์ค่ะดอกเขาจะดกดีทุกปีเลยตั้งแต่ใช้มาค่ะ
อันนี้ก็คือใจหายบ้างเหมือนกันตอนดอกร่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะมันหนาวอะเนาะมันหนาวมากเลยค่ะหนาว
<chuckles> อา
ร่วงไปก็ใจไม่ดีว่าเอ๊ะมันไม่เหลือแล้วไง <laughs> แต่พอหลังจากฉีดไปอีกก็อีกสัก7
อาๆ อา
วันมาดูเอ๊ะมันมาแล้วมันมาแบบ
อ๋อ
ลูกแบบว่า
<chuckles> เออ
มีให้เห็น
อาไม่เห็น
พอยิ่งโตก็ยิ่งเยอะนี่นาเราก็ต้องแต่งอีกทีนี้กลายเป็นเยอะไปอีกก็ต้องแต่งอีก2 รอบค่ะ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ อ๋อก็ต้องแต่งอ๋อ อ๋อที่นี่แต่งด้วย
หลอกร่วงลูกร่วงช่วงเป็นลูกก็จะรัดใบอ่อนแล้วก็ร่ว
อา แล้วก็ร่วงอา
งเงี้ยค่ะ
หลังจากใช้คู่หูแล้วพอถึงหน้าหนาวปุ๊บ
อืม
ทุกทีเราเนี่ยหนาวใจเลยเกรงว่ามันจะร่วง
หรือจะเป็นช่วงที่แตกใบอ่อนด้วยเหมือนกันที่เขาเรียกรัดอ่อนเป็นไงบ้าง
แตกอ่อน ใช่แตกอ่อนที่นี่ไม่มีปัญหาไม่กลัวเลยค่ะ
อา อา
มันไม่ร่วงอะค่ะคือ
ค่ะ
สลัดบ้างก็คือลูกที่ว่ามันนั่นจริงๆคือมันก็ต้องมีบ้างคือมันดกอะค่ะมันสลัดบ้างปกติ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
แต่ไม่มีมันร่วงแบบว่าเกลื่อนโคนอะไรเงี้ยไม่มีเลยค่ะ
อืม
จะไม่เจอปัญหานี้เลยตั้งแต่ใช้มา
อืมๆ
มั่นใจ
เข้ามาเมื่อกี้อะค่ะอาจารย์เห็นต้น ที่ล้มอยู่อะแล้วก็มี
โดนพายุ
ท่านรอง
กิ่งหักด้วย
ใช่ท่านรองพูดถูกจะกลายเป็นฟืนแล้วอ่ะ
อืม อืม
แล้วไปเติมไม้โทให้มันตอนนี้ฟื้นมาแล้ว
อืม
กองรวมกับฟืนไว้เลยครับ ตรงนั้นน่ะ
จะตายแล้วค่ะเป็นโรคคือทั้งต้นแล้วอะกะ
จะตายแล้ว
อืม
ว่ามันคงไม่รอด
อืม
ก็ฉีดไปค่ะฉีดแล้วก็ทาด้วยใช้เวลา ที่เขาเป็นแผลแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ทาค่ะผสมกับ
ค่ะ ก็คือเข้มข้น
ดินทาหน้ายางดินทาหน้ายางใส่แล้วก็อันนี้ใส่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ทาไปเรื่อยเขาก็แล้วก็ฉีดด้วยเลยเขาก็ฟื้นมาเฉยเลยแล้วก็มีลูกด้วยค่ะ
แล้วก็มีลูกด้วยเมื่อกี้อะค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่
มีพายุเริ่ม
ภัยธรรมชาติค่ะ
ภัยธรรมชาติ
หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เอาต้นไปด้วยก็
เป็นแสนนะคะ
จะได้ต้น
เอาต้นไปด้วย
ไปเป็นแสนเอาต้นไปด้วยไงอืม
เสียหายไปเป็นตัน
นอกจากศัตรูพืช
อืม
โรคภัยไข้เจ็บพืช
ค่ะ
ยังสู้กับภัยธรรมชาติ
อืม
ซึ่งผลผลิตเนี่ยน่าจะพฤษภาเก็บได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปีนี้คาดการณ์ให้ผมหน่อยเถอะ
คิดว่าน่าจะเพิ่มจากปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็กะไว้สัก30 ฝ่าๆเอา
ฝ่าเท่า
<laughs>
เป็นอย่างน้อย10 ฝ่าๆเราก็หวังสูงเอา30
ไหร่ 30ต้นหรือ 30ปลาย
ปลายๆก็อยากให้ลองใช้ดูนะคะมั่นใจที่เจ้าตัวเองใช้มาเองคือมั่นใจมากค่ะแล้วต้นไม้ก็
อา30ปลายสิเนาะ
สุขภาพดีคนใช้ก็สุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม ที่แน่คือสวยกว่าเดิมด้วยนะ <laughs>
วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับเทคนิคดีๆจากพี่ยานะครับเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองมากกว่า300ต้นนี้นะครับและเป็นผู้ที่ใช้มาต่อเนื่องถึง4ปีแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตโรคและก็ศัตรูพืช เธอนั้นใช้มาแล้วก็เห็นผลจริง
ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ยาเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาส
ค่ะ
ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์มาเยี่ยมและก็มาดูแลว่า
ค่ะ
ใช้แล้วดีอย่างไรดังนั้นการเดินทางต่อไปของคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรถือเป็นการพลิกฟื้นเกษตรกรไทยให้เรียกว่าก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรและ
ค่ะ ค่ะ
หญิงทิตาลีนะครับหรือหญิงเกษตรของเรา
ค่ะ ค่ะแล้วก็น้องยา
พร้อมทั้งเจ้าของสวน
ค่ะ
นะครับพี่ยาขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าผมจะขออนุญาตไปติดตามไปชื่นชมในการใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรนั้นตามกันต่อนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เวิร์แพน
เวิลด์แพลนท์ใช้แล้วดีใช้แล้ว
ใช้แล้วดี รวยช่วยปลดหนี้